ตั้งใจนะลูก อย่าลืมไปบวชให้ย่าด้วยนะลูกนะ
ดู ทุกคนเขาบวช ลูกหลาน ชื่นบานเขามีขบวน แสนโต เรา หรือมองแทบร้องไห้หอง หลับตา นั่งท่องนะโม เสียงชโย โห่ร้องก้อง มา
ใจนะลูก
ดู ทุกคนเขาปลื้ม ยินดี เขา มีทั้งพ่อและแม่แตรวง นำหน้า มวลหญิงชายมากมายเกลื่อนตา เลี้ยวหันมองดูข้า เห็นมี แม่มา คนเดียว
มือ ที่จะถือใบตอง ประคับประคองลูกร้องหาพ่อ แม่ก็ สุดเลียว ดัง เรือน้อย ลอยน้ำเชี่ยว เหลือแม่ คนเดียว เลี้ยวหา พ่อจ๋า อยู่ไหน
พอถึงตอนเขาสั่ง เวียนเทียน เขา เวียนเห็นควันฉันมอง นั่งร้อง ไห้
ลูก
บุญ แม่ มี ลูกนี้ตั้งใจ อุทิศกุศล ดลให้ วิญญาณยาได้ สุขเอ่ย
ดวงใจ เอ่ย ดวงใจ แม่ เป็นสิ่งที่แน่นอนนะ แม่ขอ มอบให้ ลูกรัก ถึงพ่อเขาพลากแปรผัน คืน นี้มันหมด เวลา มีงานครั้งหน้า พบกัน
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
หมดเวลาทำการแสดง
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวมีรำวงเก้ารอบ